สวัสดีครับ นี่คือ STORY 3 MINUTE เรื่องราวที่น่าสนใจเกี่ยวกับวงการฟุตบอล และถ้าหากท่านชื่นชอบ ฝากกดติดตาม Football Tier 7 ด้วยครับ หลังจากแมนยูไนเต็ดตกลงไปเล่นในดิวิชั่น 2 ในรอบ 35 ปี ถือเป็นครั้งที่ 3 หลังจากเปลี่ยนชื่อจากนิวตันฮีทมาเป็นแมนยูไนเต็ด และยังเป็นทอมมี่ด็อกเคอร์ตี้ที่ได้รับโอกาสในการทำงานต่อไป หลังจากทำทีมตกชั้นในปีที่แล้ว ในฤดูกาล 1974-1975 แมนยูไนเต็ดเปลี่ยนแปลงผู้เล่นหลากหลาย มีการดึงสจวตเพียร์สันเข้ามาจากเฮาซิตี้เพื่อมาประสานงานกับลูแมคคารีที่ย้ายมาในฤดูกาลก่อน ปีนี้ถือว่าพวกเขาทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมด้วยการพาแมนยูไนเต็ดเป็นแชมป์ดิวิชั่น 2 และเลื่อนชั้นกลับมาในดิวิชั่น 1 ได้สำเร็จภายใน 1 ฤดูกาล และเป็นเพียร์สันกับแมคคารีที่ช่วยกันยิงถล่มประตูทำให้ทั้งสองคนเป็นดาวซัลโวร่วมกันในฤดูกาลนั้น โดยยิงไปคนละ 18 ประตูจากทุกรายการ เริ่มฤดูกาลใหม่ 1975-1976 แมนยูไนเต็ดกลับมามีความมุ่งมั่นสูงสุดอีกครั้งบนลีกสูงสุด พวกเขาเสริมทัพในแดนกลางด้วยเด็กหนุ่มจอมขยันอย่างสตีฟคอปเปลวัย 20 ปีจากทรานสเมียร์รวมไปถึงกอร์ดอนฮิลปีกซ้ายตัวเก่งวัย 22 ปีจากมิลวอลโดยเป็นตัวความหวังใหม่ที่ย้ายมาแทนวิลลี่มอร์แกนกัปตันทีมจอมเก๋าที่เพิ่งย้ายออกจากทีมไปรวมไปถึงการเปลี่ยนกัปตันทีมใหม่มาเป็นมาร์ตินบุชานที่รับหน้าที่กัปตันทีมแทนที่กับการจากไปของมอร์แกนแมนยูไนเต็ดทำได้ดีในปีนี้ด้วยการจบเป็นอันดับ 3 พร้อมคว้าสิทธิ์ไปเล่นยูฟ่าคัพในปีถัดไป นอกจากนี้แล้วพวกเขายังสามารถเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศของฟุตบอล FA คัพได้อีกด้วย โดยไปแพ้ให้กับเซาท์แฮมป์ตัน0-1 ฤดูกาลนี้ถือเป็นการสร้างความหวังให้กับแมนยูไนเต็ดอย่างแท้จริง ปีนี้เป็นลูแมคคารีที่เป็นดาวซัลโวของทีม โดยเป็นปีที่ 2 ติดต่อกัน เขายิงไป 15 ประตูจากทุกรายการ แน่นอนในฤดูกาล 1976-1977 แมนยูไนเต็ดมีขุมกำลังที่สดใหม่ แต่แน่นอนว่าพวกเขายังขาดความเก๋า ยูไนเต็ดเติมกองหน้าตัวเก๋าเข้ามาอย่างจิมมี่กรีนฮอฟจากสโต๊กซิตี้ด้วยวัย 30 ปี ขณะนี้แมนยูไนเต็ดมั่นใจมากขึ้น พร้อมต่อกรกับทีมชั้นนำของอังกฤษแล้ว ซึ่งปีนี้พวกเขาต้องลงเล่น 4 รายการ ในฟุตบอลลีกพวกเขายังไปไม่ถึงฝันจบเพียงอันดับ 6 รวมไปถึงฟุตบอลลีกครับยูเอฟ่าคัพที่ไปไม่ถึงฝัน แต่ยังคงเป็นถ้วยศักดิ์สิทธิ์ถ้วยนั้น FA คัพที่แมนยูไนเต็ดยังมีไฟพุ่งพล่านอยู่ในตัว เพราะปีที่แล้วก็เข้าชิงมาแล้ว และก็ยังสมหวังเช่นเคย ปีนี้แมนยูไนเต็ดยังเข้าชิงฟุตบอล FA คัพอีกครั้ง โดยนัดชิงต้องไปพบกับลิเวอร์พูลทีมสุดแกร่งในยุคนั้น และเป็นแมนยูไนเต็ดที่เอาชนะไปได้ 2-1 แมนยูไนเต็ดคว้าแชมป์ FA คัพสมัยที่ 4 ไปครองในรอบ 14 ปี พร้อมคว้าสิทธิ์ไปเล่นฟุตบอลถ้วยคัพวินเนอร์คัพในปีถัดไป ปีนี้กอร์ดอนฮิลปีกตัวเก่งเป็นดาวซัลโวของทีมยิงไปทั้งหมด 22 ประตูจากทุกรายการ หลังจากมีข่าวดีก็มีข่าวฉาวตามมา ผู้จัดการทีมทอมมี่ด็อกเกอร์ตี้โดนข่าวฉาวอย่างหนักเนื่องจากไปมีสัมพันธ์ความรักกับนักกายภาพสาวรอรี่บาวทำให้เขาต้องขอยุติบทบาทในฐานะผู้จัดการทีมแมนยูไนเต็ดเริ่มฤดูกาลใหม่ 1977-1978 ด้วยผู้จัดการทีมคนใหม่ และเป็นเดฟเซ็กตันที่เข้ามารับงานเป็นผู้จัดการทีมแทน ถือเป็นผู้จัดการทีมคนที่ 4 ในรอบ 8 ปี ผลงานโดดเด่นของเดฟคือการพา QPR จบอันดับ 2 ในลีกในฤดูกาลที่ผ่านมาทำให้แมนยูไนเต็ดเลือกเขาเข้ามาสานงานต่อ ฤดูกาลนี้พวกเขาจบลงด้วยผลลัพธ์ที่น่าผิดหวัง เขาจบได้เพียงอันดับ 10 และไม่ได้แชมป์อะไรเลย ยกเว้นฟุตบอลรายการการกุศล Charity Shield ดาวซัลโวสูงสุดของทีมยังเป็นกอร์ดอนฮิลเขายังทำผลงานได้ดี โดยยิงไปทั้งหมด 19 ประตูจากทุกรายการเป็นปีที่ 2 ติดต่อกัน ฤดูกาลถัดมา 1978-1979 แมนยูไนเต็ดมีทิศทางที่ดีขึ้นภายใต้การทำงานของเดฟ แต่เดฟตัดสินใจขายกอร์ดอนฮิลดาวซัลโวตัวเก่งของทีมออกไป เนื่องจากวินัยที่หย่อนยานทำให้พวกเขาต้องดึงตัวโจจอแดนเข้ามาเสริมคมในแดนหน้า รวมไปถึงกอร์ดอนแม็กควีนกองหลังตัวเก่ง ซึ่งทั้งสองคนย้ายมาจากลีดยูไนเต็ดทั้งคู่ นอกจากนี้ยังเสริมแกร่งในประตูดาวรุ่งแกรี่เบวี่จากทีมมหาวิทยาลัยวิส ซึ่งมาแทนที่อเล็กซ์สเตปนีผู้รักษาประตูระดับตำนานที่ย้ายออกจากทีมไป โดยสเตปนีรับใช้แมนยูไนเต็ดกว่า 12 ฤดูกาลและได้แชมป์กับทีมมากมาย โดยในปีนี้พวกเขายังจบได้เพียงอันดับ 9 และเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศในฟุตบอลถ้วย FA คัพได้สำเร็จ ซึ่งถือว่าเป็นครั้งที่ 3 ในรอบ 4 ปีเลยทีเดียว แต่ยูไนเต็ดก็ต้องพบกับความผิดหวัง เมื่อเขาไปพ่ายให้กับอาร์เซนอลในนัดชิงชนะเลิศ 2-3 ได้เพียงแค่รองแชมป์ ปีนี้ดาวซัลโวตกเป็นของจิมมี่กรีนฮอฟ เขาทำไปทั้งหมด 17 ประตูจากทุกรายการ ฤดูกาล 1979-1980 ถือเป็นปีที่ 3 ของเดฟ แมนยูไนเต็ดกลับมามีไฟอีกครั้งหลังจากเข้าชิง FA คัพในปีที่แล้ว พวกเขาเสริมทัพด้วยกองกลางตัวเก่งจากเชลซีได้แก่เลวิลกินส์วัย 23 ปี ด้วยค่าตัวสถิติของสโมสร 750,000 ปอนด์ แต่ผลงานในสนามกลับยังไม่เป็นที่ต้องการ ยูไนเต็ดจบได้เพียงอันดับ 2 โดยพวกเขาพลาดท่าแพ้ลีดในเกมสุดท้าย และพลาดแชมป์ไปอย่างน่าเสียดาย ในขณะเดียวกันเป็นลิเวอร์พูลที่กำลังกอบโกยแชมป์ในช่วงนั้น โดยถือเป็นแชมป์ครั้งที่ 5 ในรอบ 8 ปีของพวกเขา ซึ่งปีนี้แฟนๆต่างบ่นอุบในสไตล์การเล่นของเดฟ เพราะว่าฟุตบอลของเขาเป็นฟุตบอลที่น่าเบื่อ ไม่ได้มีเกมบุกที่น่าตื่นตาตื่นใจทำให้ดาวซัลโวของทีมอย่างโจจอแดนยิงไปเพียง 13 ประตูรวมจากทุกรายการ ก่อนจบฤดูกาลนี้แมนยูไนเต็ดมีข่าวร้ายเมื่อประธานสโมสรอย่างหลุยส์เอ็ดเวิร์ดเสียชีวิตเพราะหัวใจล้มเหลวกระทันหัน โดยหลุยส์ทำงานกับทีมมานานกว่า 15 ปี หลังจากนี้เป็นลูกชายของเขามาร์ตินเอ็ดเวิร์ดที่ขึ้นมารับตำแหน่งหน้าที่แทนในปี 1980 และเมื่อการเปลี่ยนแปลงมาถึงฤดูกาล 1980 ถึง 1981 ถือเป็นบททดสอบครั้งใหญ่ของเดฟเซ็กตัน เพราะนี่คือฤดูกาลที่ 4 ของเขา โดยปีนี้แมนยูไนเต็ดมีโปรแกรมลงแข่งทั้งหมด 4 รายการ ทำให้พวกเขาจัดหนักซื้อตัวกองหน้าความหวังอย่างแกรี่เบิร์ตโต ด้วยค่าตัวสถิติของสโมสรที่ 1 ล้านปอนด์ด้วยผลงานอันยอดเยี่ยมจากการพาฟอเรสต์คว้าแชมป์ยูโรเปียนคัพ 2 สมัยซ้อนในปี 78 และ 79 ทำให้แฟนๆ ต่างตั้งความหวังเอาไว้มาก และเมื่อจบฤดูกาลผลลัพธ์กลับตรงกันข้าม กลายเป็นฤดูกาลที่น่าผิดหวังที่สุดฤดูกาลหนึ่ง เพราะยูไนเต็ดทำได้เพียงจบอันดับ 8 ในลีก ตกรอบแรก ๆ ของฟุตบอลถ้วยทุกรายการทำให้เดฟเซ็กตันโดนปลดออกจากการเป็นผู้จัดการทีมหลังจบฤดูกาล นอกจากนี้ดาวซัลโวของทีมกลับไม่ใช่เบิร์ตเทิลอย่างที่หลายคนคาดหวัง โดยเขาทำไปเพียง 1 ประตูในฟุตบอลถ้วย FA ครับและเมื่อนับรวมทุกถ้วยแล้ว เขาลงไปทั้งหมด 28 นัดจากทุกรายการ ซึ่งถือเป็นความล้มเหลวและเป็นความผิดหวังอย่างที่สุด ส่วนดาวซัลโวตัวจริงในปีนี้กลับกลายเป็นโจจอร์แดนคนเดิม เขายิงไปทั้งหมด 18 ประตูจากทุกรายการ หลังจากปลดเดฟไปแล้ว แมนยูไนเต็ดต้องควานหาผู้จัดการทีมคนใหม่อย่างพิถีพิถัน จนทำให้พวกเขาไปเจอกับรอนแอตกินสันกุนซือหนุ่มวัย 42 ปี ผู้ซึ่งมีคาแรคเตอร์ของนักสู้อย่างเปี่ยมล้น หลายคนมองว่ารอนแอตกินสันอาจจะพาแมนยูประสบความสำเร็จ และเขามีความรู้เรื่องฟุตบอลสูง แถมยังเป็นกุนซือที่มีเสน่ห์ในสนามอีกด้วย นี่คือเรื่องราวของ Story 3 Minute และถ้าหากท่านชื่นชอบ ฝากกดไลค์กดติดตาม Football Tier 7 เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยครับ แล้วพบกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ